ครับผมสวัสดีครับผมนายณัฐชาพลชยาผู้ใหญ่บ้านบ้านนาราชควายหมู่ที่สิบเอ็ดตำบลนาราชควายอำเภอเมืองนครพนมจังหวัดนครพนม ซึ่งกับผมเป็นผู้นำชุมชนจิตอาสาดีเด่นประจำกศน.อำเภอเมืองนครพนม ตามที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้มีพระราโชบายในการจัดตั้งจิตอาสาพระราชทานในพื้นที่ทางพื้นที่บ้านนาราชควายหมู่ที่สิบเอ็ดได้น้อมนำ พระราโชบายมาขับเคลื่อนงานในหมู่บ้านของเราหลายๆด้านเช่นด้านอำนวยการ สอง ด้านการปกครองและการรักษาความสงบในพื้นที่ สาม การจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้าน สี่ การศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ห้า ด้านการส่งเสริมด้านเศรษฐกิจ หก ด้านสิ่งแวดล้อม และในส่วนของสาธารณสุขนะครับในด้านสุดท้ายก็คือด้านอื่นๆซึ่งด้านอื่นนี้ก็จะเชื่อมโยงนะครับไปส่วนของ ทู บี Number One ที่ได้เป็นที่ปรึกษาของเยาวชน ให้ห่างไกลยาเสพติดเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด ตัวในชุมชนเองก็เป็นตัวแทนของจังหวัดนครพนมซึ่งได้ไปส่งประกวด ได้เป็นระดับภาค ซึ่งเป็นตัวแทนของ ทู บี ที่ลูกหลานเยาวชน ได้ห่างไกลยาเสพติดในพื้นที่ของชุมชนเองได้นำสิ่งที่นโยบายพระราชโบายนี้ให้ขับเคลื่อนในชุมชนด้วยให้ เยาวชนเราเองได้มีส่วนร่วมและสร้างกิจกรรมให้ทางเยาวชนเองได้มีจิตสำนึกและได้ความรู้ในส่วนของงานและในส่วนของพื้นที่เองนะครับเราก็มีการขับเคลื่อนให้กลุ่มเยาวชนให้มีกิจกรรมนะครับให้ห่างไกลยาเสพติดใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ทางเยาวชนเองลูกหลานของเราก็ตอนนี้นะครับห่างไกลยาเสพติดก็ไม่มีในพื้นที่ครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับ กับผมชื่อนายสมบูรณ์สุนันท์ เป็นชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือเรียกกันว่าชรบ ซึ่งมีผู้นำที่ดีจาก ท่านผู้ใหญ่ณัฐชาพลชยา ได้พาออกปฏิบัติงาน ปฏิบัติหน้าที่ในด้านการรักษาความปลอดภัยของหมู่บ้าน เพื่อรักษาทรัพย์สิน และความปลอดภัยของคนในชุมชนครับ
สวัสดีครับ ผมนายประสาทเพชรศิริจะพูดถึงเศรษฐกิจในชุมชน ซึ่งบ้านนาราชควายหมู่ที่สิบเอ็ดได้มีผู้นำชุมชนที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกล อย่างท่านผู้ใหญ่ณัฐชาพลชยา จึงได้จัดตั้งธนาคารขยะ และตลาดประชารัฐขึ้นทำให้คนในชุมชนมีรายได้มีเงินออม และมีเงินหมุนเวียนในชุมชนครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางรัชนีวัชชุม กับคณะกรรมการด้านสิ่งแวดล้อม ซึ่งบ้านนาราชควายหมู่ สิบเอ็ด ได้มีผู้นำที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกล ในการจัดการสิ่งแวดล้อม จึงได้จัดตั้งธนาคารขยะขึ้น เพื่อสร้างจิตสำนึกในการรักษาสิ่งแวดล้อมให้สะอาดและน่าอยู่ และที่สำคัญคือเราสามารถนำขยะมาแลกเป็นเงิน ได้จนทำให้คนในชุมชนมีเงินออม และเห็นคุณค่าของขยะ โดยการนำของท่านผู้ใหญ่ณัฐชาพลชยา สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวชลิตาสุนันท์ค่ะ เป็นตัวแทนเยาวชนเข้าร่วมแข่งขันกิจกรรม To be Number One ค่ะ ค่ะสำหรับกิจกรรม To be Number One ของเรานะคะ มีท่านผู้ใหญ่เป็นแกนนำในการทำกิจกรรมต่างๆ ค่ะ รวมถึงส่งเสริมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงบประมาณ และยังให้คำปรึกษากับกิจกรรมต่างๆ ของพวกเราอีกด้วยค่ะ
ครับ กับผมในนามผู้นำชุมชนจิตอาสาบ้านนาราชควายหมู่ที่สิบเอ็ดกับผมเชื่อมั่นว่าบ้านนาราชควายมีความรักความสามัคคีในเรื่องกระบวนการการมีส่วนร่วมของคนในชุมชน โดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในการดำเนินชีวิตครับ